สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PebbleGreen และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับ UGC Item ฟรีในเกม Roblox ส่วนไอเทมนั้นก็คือ ส่วนไอเทมในวันนี้ก็จะมี 2 ชิ้นนะครับ เป็น bundle item ตัวผู้ชายและตัวผู้หญิง ส่วนวิธีการรับจะเป็นยังไงก็ไปรอดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
<laughs> Yeah, boy.
เอาล่ะวิธีการรับไอเทมก็ให้ดูตามคลิปนะครับ ครั้งนี้ไม่ต้องเข้า map อะไรทั้งนั้น แต่ว่าให้สังเกตตรงข้างบนขวาครับ ตรงรูป Robux ให้กดตรงด้านขวาบนตรงนี้เอาล่ะเมื่อกดตรงปุ่มขวาบนแล้วก็ให้สังเกตตรงด้านล่างสุดนะครับคำว่า redeem Roblox code นะครับ ให้กดตรงปุ่มนี้ ให้กดปุ่มนี้นะครับ พอกดเข้ามาแล้วก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับวิธีการรับไอเทมก็ง่าย ๆเลย ให้เราพิมพ์โค้ดใส่ในช่องโค้ดแล้วก็กด redeem เพื่อรับไอเทม 2 ชิ้นนะครับ จะมีไอเทม 2 ชิ้นก็จะมี 2 โค้ดแยกกันนะครับ ไอเทม 2 ชิ้นนี้จะเป็น promo code item นะครับ เป็นไอเทมที่รับได้เลย เมื่อเราพิมพ์โค้ดลงไปแล้ว ส่วนโค้ดผมก็จะทิ้งไว้ในคลิปนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ใต้คลิป
Nice.
และเมื่อแลกเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่เป็นของฟรีที่ดูดีมากเลยนะครับ ทุกคนสามารถเอาไปประยุกต์ใช้แต่งกับ skin ของตัวเองได้เลยสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ